ช็อกวงการเพลงลูกทุ่ง พรศักดิ์ส่องแสง เสียชีวิตแล้วจากภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน เป็นข่าวเศร้าของแฟนเพลงเป็นอย่างมาก นักร้องหมอลำคนดังในตำนาน พรศักดิ์ส่องแสง เจ้าของฉายา ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร รายงานระบุว่าเสียชีวิตจากภาวะหัวใจวายฉับพลัน โดยในเฟซบุ๊คพรศักดิ์ส่องแสงได้โพสต์ข้อความไว้ว่า อาลัยยิ่ง พรศักดิ์ส่องแสง เสียชีวิตเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีที่ผ่านมา เนื่องจากหัวใจวายเฉียบพลัน ขอแสดงความเสียใจกับทางครอบครัวด้วยครับ แฟนเพลงหลังทราบข่าวต่างเข้ามาร่วมไว้อาลัยกันอย่างล้นหลาม ทางทีมข่าว NineNews ขอแสดงความไว้อาลัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ